ที่บอกว่าเป็นเหรียญที่เหนียวพอสมควรเพราะว่ามีคนเคยได้ยินประสบการณ์ของคนใช้ที่แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วรอดเพราะว่าเขาห้อยเหรียญน่าจะเป็นเหรียญนี้
เหรียญเงินตอนนี้ยันดวงถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็จะอยู่ประมาณ 4-5 แสน ถ้าเป็นบล็อกนิยมจะอยู่ผมขายล่าสุดถึง8 แสน
800,000
แต่เหรียญยันดวงเคยขึ้นไปถึง1.2 ล้าน
ส่วนถ้าเป็นเหรียญทองคำ
ครับยันดวงทองคำ15 ล้านนี่มาเลย
เครียดจัง ว่างงานมาเป็นปีละ พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินเนี่ย
ทนหน่อย อย่าเครียดมาก โอเคนะจ๊ะ มาสวดมนต์แก้เครียด
มาสวดมนต์ไหว้พระกันเถอะครับ จิตใจจะได้สบาย ธูปหอมบัวทิพย์ ผลิตจากไม้หอมอย่างดี มีกลิ่นหอมสดชื่น เหมาะสำหรับสวดมนต์ไหว้พระ
คือคำว่ายันทะลุหมายถึงว่าด้านหลังเนี่ยจริงๆเป็นยันก้นหอย แล้วทะลุมาด้านหน้าอันนี้ก็เป็นยันทะลุนะก็จะมีผลกับราคาด้วยเหมือนกัน
ทะลุมาด้านหน้า มีผลกับราคา
คือจริงๆราคายันทะลุจะค่อนข้างสูงกว่า
สูงกว่าที่แต่ในความเป็นจริงอะความสวยความอะไรอะผมเทใจให้บล็อกธรรมดาปากหนา
อ้าวเหรอ
แต่ว่าวงการเล่นนิยม
อืม
ก็ตามนั้นแต่ผมเชื่อลึกๆว่าที่วงการมาเล่นตามนิยมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทองคำนิยมหมดทองคำนี่ยันทะลุ
ครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมด
หรือเอาเป็นว่าอันนี้คือผมไม่ได้เห็นมาทั้ง16เหรียญหรอกแต่เท่าที่ผมเห็นมา ทะลุ
จริงๆยันทะลุเกิดจากกระบวนการปั๊ม
ทั้งหมด กระบวนการปั๊มเครื่องจักรเขามีแรงกระแทกที่สูงกว่า หรือ
ก็เท่านั้น
อาจเกิดจากกระบวนการรีดเหรียญแต่ทีเนี้ยแบบพิมพ์ในรายละเอียดอะเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะปั๊มในคนละวาระกันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปได้เพราะรอยตัดเขาก็มีการฉีกกระชากเหรียญออกมาต่างกันถึง3แบบทีเนี้ย คุณอามานพคุณอาประสงค์พูดให้ผมฟังหลายทีเลยที่มันสมบูรณ์ที่สุดอะคือต้องบล็อกแรก
อ่า
รุ่นแรกเหรียญเงินก็มี2บล็อกนะครับก็
ครับ
จะเป็น
มียันทะลุด้วยอ่า
ทะลุกับไม่ทะลุ คุณอามานพคุณอาประสงค์ก็บอกตลอดว่าเฮ้ย ธนะมันต้อง
อืม
เหรียญเงินบล็อกนิยมอ่ะคุณอาทั้งสองท่านก็เรียกว่า บอกแจ้งข้อมูลมาว่าปั๊มครั้ง
อ่า
เป็นการปั๊มครั้งที่2
อ่าอย่างองค์นี้ก็เป็นเหรียญไม่ได้ยันทะลุ
อันนี้เป็นเหรียญไม่ทะลุก็คือธรรมดาปากเต็ม
ปากบาง ปากเต็มอ๋อปากหนา
ปากหนา เหรียญเงิน
อืม
จะมีแค่2บล็อกเท่านั้นถ้าเป็นทองแดงมี3นะครับเงินก็จะมีปากหนากับนิยม
ครับผม
ไม่มีเงินปากบาง
ตอนนี้เงินโทษทองแดงถ้าเป็นยันทะลุกับไม่ทะลุเนี่ยราคาเรทราคากลางๆกันเขาเล่นกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ทองแดงถ้าทองแดงน่าจะคือ 30,000 ถึง 60,000 นะครับแต่เมื่อก่อนเคยขึ้นไปถึง
อ๋อ
80,000
แต่ผมรู้สึกว่าทองแดงของเหรียญยันดวงเนี่ยไม่เหมือนทองแดงทั่วๆไป
เพราะเขาลมผิวด้วย
จะออกมีม่วงมีอะไร
มันม่วงเกิดจากลมครับ
นี่ เรามีเหรียญ นี่มีเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย
ครับทองแดงที่เหลื่อมๆแบบนี้เป็นการลมผิวครับ
ลมผิว
ใช่เพราะว่า
ลมมาจากตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับ
ลมตอนแรกที่เหรียญจะสังเกต ดูว่าคุณอามานพคุณอาประสงค์ในเวลาทำเหรียญน่ะผมคะเนเอาว่าน่าจะทำจากโรงงานเดียวกันหมดเพราะว่าเนื้องานเหรียญเนี่ยออกมาเป็นลักษณะเดียวกันทั้ง3แบบคือถ้าเป็นเหรียญทองแดงจะมีแบบผิวไฟด้วย
อ่า อืม อืม
เหรียญยันดวง เหรียญปิดตาสงน้ำมีแบบผิวไฟด้วยนะครับก็คือปั๊มออกมาแล้วก็ทางคณะผู้สร้างก็แยกเก็บเอาไว้ส่วนตัวนะครับให้
อืม อืม
ขอความกรุณาหลวงปู่ดู่อธิษฐานจิตเสร็จก็ไม่ได้เอาไปลมผิวแต่เหรียญที่นำไปลมผิวก็จะเป็นเหรียญที่ แจกจ่ายแก่ศิษย์หรือออกให้บูชาในวัดทั่วไป
อืมอืม
สเต็ปขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ทั้ง3รุ่นครับ
ครับอ๋อแล้วอย่างถ้าเรททั่วๆไปทองแดงนี่หลักเท่าไหร่ฮะ ถ้าเป็นยันธรรมดาไอ้ถ้าไม่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาไม่ใช่ยันทะลุ
ถ้าเป็นยันธรรมดา ยันทะลุใช่ไหมครับก็เป็น 30,000 บวกลบถ้ายันทะลุก็ 40,000 ขึ้นไปถึง
30,000 บวกลบ
60,000
สวย
สวยๆตอนนี้ผมว่าไม่น่าข้าม 60,000 เมื่อก่อน
ๆอืม
ผมเคยขายถึง 80,000
80,000โอ้โหจริงอันนี้แล้วถ้าเป็นเหรียญเงินล่ะครับตอนนี้
เหรียญเงินตอนนี้ยันดวงถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็จะอยู่ประมาณ 4-5 แสนถ้าเป็นบล็อกนิยมจะอยู่ผมขายล่าสุดถึง800,000
อืม 800,000
แต่เหรียญยันดวงเคยขึ้นไปถึง
อืม
1.2 ล้าน
ใช่ตอนนั้น จะซื้อเหมือนกันไม่กล้า ราคาพีคมากจริงๆช่วงหนึ่งเลยโอ้โหล้านล้านอัพเลย
แต่ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าเหมือนกันพี่พอเหรียญยันดวงข้ามล้านอ่ะผมอึกแล้วอ่ะ
อืม อืมใช่
ก็ผมแบบเฮ้ยล้านหนึ่งผมก็ตั้งหลักเหมือนกันตอนนั้นผมค่อนข้าง
อืม เหมื อนทะลุนิวไฮอ่ะก็เลยแบบกะว่ารอย่อยสักพอรอย่อปุ๊บตอนนี้ก็กระสุนหมด
โอ้ <laughs> โอ้ยังหรอกครับพี่พอหมดแล้วใครจะมีโห
<laughs> โอ้โหอันนี้ก็เป็นยันดวงถ้าเป็นเนื้อเงินก็ประมาณแสนกหลายหลายแสน
ครับครับ
หลายหลายแสนแล้วกันแล้วถ้าเป็นสวยๆก็อาจจะเกือบจะถึงล้านแล้วกันแต่ต้องเป็นบล็อกนิยม
ครับ
ส่วนถ้าเป็นเหรียญทองคำ
ครับยันดวงทองคำ15 ล้านนี่มาเลย
ราคาคุยหรือเปล่า
แต่โดยมาก ก็
เขาบอก
ต้องลองอันนี้นะแต่ว่า
เออต้องลอง <laughs> ล่าสุดมีใครมี
ถ้ามาเราไม่ซื้อให้ล้อเลียนได้อนุญาตได้
นี่ นี่เขาบอกว่าเฮ้ย พระราคา10 กว่าล้านใครจะไปซื้อ
ผมก็ซื้อเพื่อเพราะมันมีความต้องการ มาผมถึงได้ซื้อถ้าผมซื้อเก็บไว้เองผมก็
อืม จริงจริงๆมีคนซื้ออยู่จริงๆนะ
ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันมีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ได้มีท่านเดียวสองท่านที่บอกมีแต่คนอยากได้เหรียญยันดวงทองคำ
แล้ว เออ อ๋อยันดวงสร้างทั้งหมดถ้าทองคำสร้างหลักสิบ
ทองคำ16เหรียญ
16เหรียญในโลกอ่ะคุณ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะเดินหาอะไรจะมี
มันอยู่คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยเหรียญเนี่ยท่านอยู่ในความครอบครองของคณะผู้สร้างถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคณะผู้สร้างที่ค่อนข้างไม่ได้ค่อยปล่อยออกมา
อ๋อ อ๋อมีอันจะกินนะ
เรียก ใช่แล้วก็
คือไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เรียกได้ว่าไม
อืม่
ค่อยยกเว้นอาจจะทำบุญ
ครับ
ครั้งใหญ่ก็โดยมากอ่ะ
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
คณะผู้สร้างทุกๆกลุ่มเนี่ยจะปล่อยเหรียญทองคำต่อเมื่อทำบุญใหญ่
อืม อืม
ก็ หรือไม่ก็เซียนนี่แหละคะยั้นคะยอขอผมเอาไปทำกินอะไรเงี้ยทางคณะผู้สร้างก็ถึงปล่อยออกมา
อ่า ล่าสุดมีการซื้อขายไหม
ยันดวงทองคำมีการซื้อขายครับก็คือ
ครับปีที่แล้วหรือปีนี้นะปี
ในทุกๆปีมีตลอดจะเงียบหรือ
อืมมีอืม อ่ะเราเอาปีนี้เลยล่าสุดที่เขาซื้อขายกันเท่าไหร่เราไม่ต้องบอกว่าใครซื้อด้วยอ่ะ
ปีนี้ ผมว่า ก็ต้องกว่า15ขึ้นไปเพราะถ้าทุนเซียนซื้อ15ก็เวลาขายก็ต้องกว่านั้นแต่ว่าในตัวเลขอะไรแบบบางทีเขาซื้อกันไปหลายต่อ
15 ขึ้นไป ต้องเกินกว่านั้นต้องเกินกว่านั้นอืม หลายทอด
เราผมก็ไม่รู้ไปจบที่เท่าไหร่
อ๋อ
แต่เอาเป็นว่า แกร็บซื้อถ้าเราไม่ให้ราคาอย่างนี้ไว้ผมว่า มันก็ คนก็เอามาขายยากอ่ะผมว่าการให้เสนอราคาอย่างนี้เลยจะได้เห็นเลยว่าในสายเนี่ยก็มีการซื้อขายที่จริงแต่มาทีละเหรียญพอนะพี่มาทีละ
ครับ อืมอืม ก็เป็นเรื่องที่ <laughs>
คือผมซื้อจริงพี่แต่ว่าถ้า
เออ มาทีละเหรียญ
ทีละ 2-3 เหรียญผมไม่ไหว
เดี๋ยว 16 เหรียญ
ว่าอันนี้
16เหรียญถ้ามาหลายๆเหรียญก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ใช่คือมันก็เดี๋ยวจะกลายเป็นคอนเทนต์ไปซื้อจริงอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ซื้อจริงแต่ขอทีละเหรียญครับ
อ่า อ่า อืม เพราะว่าอันนี้
เดี๋ยวจะจัดการลำบาก
แต่พระหลวงปู่ดู่นะครับถ้าเป็นเนื้อไฮเอ็นก็คือเนื้อทองคำเนี่ยผมว่าถ้ามีไหลออกมาในตลาดเนี่ยแป๊บเดียวหายไปเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เขาเก็บนะมีคนซื้อจริง
แม้แต่ เหรียญห้าเหลี่ยมปรกหรือเหรียญรูปไข่เขาเรียกเหรียญลายเซ็นอย่างเงี้ยโอ้โหอย่าได้เห็นเลย
อ่าเล็กๆอืม
เรียบร้อย
เหรียญลายเซ็นที่เป็นทองคำ
ครับ
เออหายากมากเลยอ่ะ
ทุกเหรียญที่เป็นทองคำนี่จะก็สังเกตดูผมก็จะต้องไปเที่ยวยืมเขามาเนี่ยผมไม่มีเหลือ <laughs> คือตอนแรก ผมกะจะเอาเหรียญผมมีเศรษฐีทองคำอยู่เหรียญนึงขายยังไม่ได้ติดอยู่ก็ไปมาก็มีผู้ให้ความอนุเคราะห์ซื้อไป
อ่า อืม
ก็ผมคิดว่าเหรียญนั้นจะอยู่กับผมนานแน่
อ่า
ก็ขายได้
ขายได้แล้วขายเร็วด้วยออกไวเลยคือราคาสูงแต่ออกไวเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่แปลกมากเออ
เป็นเรื่องที่แปลก แต่ว่าแบบชั่วโมงนี้อันนี้ก็ คนที่ถือผ้าระดับกลางๆอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าพรมใหญ่ไม่สวยมากหรือว่า
อืม
เหรียญอาเสมา ต่างๆที่ไม่ได้สวยมากก็ถือกันหนัก
มันจะเหนื่อยหน่อยอืม
มันไม่ใช่มีแต่แง่
คือ
บวกใช่ไหมครับมันจะมีบางอย่างที่ว่าเราก็ต้องดำเนินการ กันเหนื่อยเหมือนกันช่วงนี้ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่ถามว่าบารมีหลวงปู่อะ
อืมใช่
โอ้ท่านทำให้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะแย่มากๆเนี่ยกลับกลายเป็นแบบเฮ้ยไม่แย่อย่างที่คิดบารมีท่านสูงจริงครับ
อืม อ่า จริงจริง อ่ะอันนี้ก็จบไป3เหรียญอันนี้มีเหรียญที่เป็นที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกัน
ครับ
เขาเรียกเหรียญข้างบัวใช่ไหมครับ
เหรียญข้างบัวครับ
เหรียญข้างบัวเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมรู้สึกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้วย แล้วก็มีเขาเรียกว่าข้างบัวมีบัวอยู่ข้างๆ
ครับ
แล้วก็มีเหรียญที่เป็นรูปไข่
เป็นรูปไข่
สวย
และเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วย
เอ้าเอาปี
เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดปี 20ใช่
20
นับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของหลวงปู่ดู
นี่ สวยมากสวยมากผมชอบมีเหมือนเป็นดอกบัวอยู่ข้างๆ แล้วก็เป็นเหรียญที่ ทำไมเป็นเหรียญที่เขาก็นิยมกันใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมเลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้
อืม
กระจายตัวออกไปในวงกว้าง
ทำไมครับ
เพราะว่า อาจจะ เหมือนเหรียญเศรษฐียันดวงเปิดโลกเนี่ยเขาพูดกันติดปากไปละแต่อย่างข้างบัวเนี่ยถือเป็นเหรียญที่มีราคาการเล่นหาผมว่าถูกเกิน
อืม ถูกเกิน
ถูกเกิน
ก็แสดงว่ายังมีรูมให้ขึ้นไปอีก
ใช่เพราะควรจะแพงเท่าเปิดโลกเพราะหลวงปู่ดูจาน
โอ้จริงเพราะทันช่วงปี20หลวงปู่ยังมีแรงที่จะ
แต่ว่า แรงที่จะจานแล้วจานถึง10
จาน
รอยนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ย
รอบทั่วเขาเรียกว่าทั่วเหรียญเลยใช่ไหมครับ
ทั่วเหรียญเลย จำนวนการสร้าง108เหรียญ เหรียญรุ่นนี้ผมเชียร์เลย
โอ้ คือเป็นเหรียญที่รอยจานเยอะมาก แล้วขลังมากนะดูแบบโอ้โหมียันข้างหลังด้วยแล้วก็โอ้โหเต็มอ่ะเต็ม
ใช่ ยันอะไรครับอันนี้ อัน
ยันอะไรอ่ะ
ตัวเดียวกันมั้งตัว
ยันดอกยันเถาะยันเถาะยันเถาะเหมือนกันครับ
ยันเทาะเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นเหรียญที่เป็นสองบารมีก็คือมีทั้งหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็หลวงปู่ดู่รอยจานหลวงปู่ดู่มีรอยลายเซ็นของหลวงปู่ดู่เต็มองค์เลยก็เป็นเหรียญที่สวยมากแล้วก็หายากนะตอนนี้หายากแล้ว
หายากเพราะว่ามีแค่ 108
เหรียญเงิน 108องค์ใช่ไหมเหรียญเงิน
เหรียญเงิน108 เหรียญทองแดง 10,000
มีทองแดง เหรียญทองแดงจะหามีความคล่องตัวมากกว่า
ครับ
ตอนนี้เหรียญทองแดงราคากัน
ทองแดงตอนนี้ 3-4 หมื่นนะฮะถ้า 40,000ก็ต้องสวย30,000เนี่ยถ้าแดงๆมาหน่อย30,000หายวับหายวับ
3-4 หมื่น หายวับเลยอืม
ที่ว่าพระลงเนี่ยอย่าถ้าลงมาถึงจุดเนี่ยทางสายเราก็มีแรงซื้อโดยตลอดอันนี้ผมก็
นี่หมายถึงว่าหลวงปู่เหรียญเนี่ยทองแดงหมื่นกว่าองค์เนี่ยหลวงปู่จานเองหมดเลยเหรอ
จานเองหมดเลยครับ
โอ้โหเยอะมากนะเพราะว่าหลวงปู่จาน
จานทองแดงด้วยจานเงินด้วยครับ
โอ้โห นี่ ก็ถือเป็นงาน handmade เหมือนกันนะเพราะว่าหลวงปู่จานเองทุกองค์
ครับ
นี่แล้วพิธีก็ดีด้วยใช่ไหมครับปี20
สำหรับผู้ชายตัวใหญ่ๆแขวนเท่เพราะว่าเหรียญนี้ใหญ่นิดนึงแล้วก็เลี่ยมสมมติเลี่ยมให้อลังการเลยนะครับผู้ชายตัวใหญ่แขวนออกมานอกเสื้อเท่มาก
อันนี้ของเจ้าของคือใครนะ
คุณหมอพานุ
คุณหมอครับผมจับดีมากผมจะไม่ให้เลอะ แน่นอนครับคุณหมอครับผมจับดีมาก แหม หล่นปัก <laughs> จมูก <laughs> ไม่อยากจะคิดเลย เป็นเหรียญปี20เขาเรียกหลวงปู่ทวดบัวข้าง
บัวข้าง
หรือข้างบัว
อ่า อันนี้ผมไม่รู้บัวข้างข้างบัวได้หมดครับ
โอเค โอเค อันนี้อยากให้พี่ธนะแนะนำอีกว่า
ได้เลยครับว่าเหรียญรุ่นอื่นนะครับ
อย่างอีกเหรียญหนึ่งที่เขาบอกว่าเหนียวมาก
อันนี้อยู่ในหมวดปั๊มอยู่ใช่ไหมครับ
เหนียวมากเหนียวมาก ได้ข่าวว่าเหนียวมาก
อ๋อ อันตรายาปิอันตรายาปิเนี่ยเป็นเหรียญทำมาเป็น2แบบพิมพ์คือยืนกับ
เหรียญยืนกับเหรียญกลม
ก็คือคุณอาทั้งสองท่านเหมือนกันที่ผมบอกว่าน่าจะทำโรงงานเดียวกันกับยันดวงครับ
ครับ ครับ
ก็คือเป็นเหรียญอันตรายาปิกลมอันตรายาปิยืน
อ๋อ
อันตรายาปินี่ขึ้นชื่อเรื่องปิดอันตราย ก็ความหมายของเขาก็คือปิดอันตราย
คือ ปิด อันตรายคืออันตรายไม่เข้ามา
ใช่ที่ว่าเหนียวเหนียวเนี่ยก็คืออันตรายไม่ได้ก้ำกลาย
อืม อืม
ก็คือสร้างปี2526แล้วก็ เป็นเหรียญที่เล็กน่ารักมาก
ครับ
แล้วก็ที่ผมเชียร์เหรียญรุ่นนี้มากเพราะว่าเป็นเหรียญเงินที่ยังไม่ข้ามแสน
โอ้
แล้วสร้างน้อยด้วยสร้างแบบ300บวกลบพิมพ์แบบพิมพ์ละนะครับ300องค์บวกลบ
หมายถึงองค์นี้หมายถึงว่าเหรียญกลมหรือว่าเหรียญยืนก็ยังไม่ข้าม
แล้วก็ ทั้ง น่าจะอย่างละ200-300เหรียญนะครับ
หมายถึงว่าราคาก็ยังไม่ข้ามแสนทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่ข้ามแสนทั้งคู่
โอ้
แล้วก็ที่สุดยอดที่สุดอะภาพอมตะของท่านนะครับ
ครับ
ที่เป็นภาพหลวงปู่ดู่จานอะ
อืม
ที่เป็นภาพที
ที่วัด่
มืดๆแล้วหลวงปู่ดู่จานแล้วก็ตอนนี้มีรูปหุ่นขี้ผึ้งบูชาท่านอยู่
อ่าฮะ อ่า
จานเหรียญอันตรายาปิ
โอ้ เป็นเหรียญที่น่าใช้มากจริงๆแล้วก็ราคาเนี้ย
ครับ
ถ้าพี่ธนาพูดอย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่ายังมีระยะที่จะไปต่อ
มีกับแน่นอนเพราะว่าผมเองก็ติดทุนอะ
อืม อืมติดทุน
แสนกว่า ติดทุนแสนกว่าใช่เพราะว่าราคาพระลงใช่ไหมผม
ครับ
ไปซื้อไว้แสนกว่าเยอะตอนนี้ผมก็ซื้อต่ำแสนเนี่ยถัวทุนลงมาเพราะฉะนั้นผมก็สามารถขายได้ในราคาที่มันแสนบวกลบ
ครับ อ่า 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 อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะเออ
ที่เราต้องถัว
ต้องถัว
อันนี้เป็นสิ่งที่เซียนทุกคนทำเพราะถ้าเกิดว่าเราไปติด
ฮะ
ติดทุนที่สูงเกินกว่าที่ตลาดตอนนี้เวลาเราขายลูกค้าเราจะเสีย
อืม
ชื่อใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องซื้ออีกเหรียญหนึ่งถัวลงมาแล้วก็บวกกันหาร2
ฮะผมก็ถัวแบบนี้แหละแบบพี่เลยถัวไปถัวมาเงินหมด
ครับ ผมก็ใกล้แล้ว
ไม่มีให้ถัวเลย
<laughs> ผมก็ถูไปถัวมามึนตึบ
ถัวมาก็ไม่เป็น ทำไมมันจมทุนกันหมดเลย
แต่มันต้องกัดฟันเพราะว่าไม่งั้นเหรียญนั้นจะอยู่กับเราตลอดไปเลย
นี่ แล้วเหรียญเงินเนี่ยอย่างอันนี้สร้างมีกี่เนื้อนะครับ
เงินทองแดงทองคำครับ
ทั้งสองรุ่นเลย
ทั้งสองแบบพิมพ์มีทองคำโดยมากจะอยู่ในกลุ่มผู้สร้าง
มีทองคำด้วย อ๋อ
อยู่กับคุณอามานพคุณอาประสงค์เกือบทั้งหมดนะครับ
ครับ โอ้โห ก็ถ้าทองคำเนี่ยก็หลักล้านอยู่แล้ว
ทองคำหลักล้านแต่ว่าไม่โค้ดราคาไม่ได้เพราะไม่เคยมีการซื้อขาย
หลักล้าน โอ้แสดงว่าสร้างน้อยมากๆเลย
12 10อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณ12บวกลบของทั้งสองเหรียญแต่สร้างไม่เท่ากันนะครับผมว่ากลมน่าจะสร้างเยอะกว่า
โอ้โห อ่า ก็ถ้าผู้สร้างมีเยอะแล้วก็ปล่อยออกมาบ้าง
ผมก็รออยู่ครับ
เนื้อทองแดงราคาประมาณถ้า
เนื้อทองแดงราคาง่ายทองแดงประมาณ
ฮะ
15,000 ถึง 25,000 ดูที่ความสวย
โอ้เนี่ยก็เป็นราคาที่จับต้องได้นะก็คือที่บอกว่าเป็นเหรียญที่เหนียวพอสมควรเพราะว่า มีคนเคยได้ยินประสบการณ์ของคนใช้ที่แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วรอดเพราะว่าเขาห้อยเหรียญน่าจะเป็นเหรียญนี้ เนี่ยห้อยเหรียญเนี้ยแล้วก็เขาก็มาเล่าแล้วเหรียญเนี้ยก็เลยบูมขึ้นมา คือแล้วพอมาฟังพี่ธนาบอกว่าเป็นพิธีที่ดีมากแล้วหลวงปู่นั่งจานเองเนี่ยนั่ง
จานเหรียญทองคำ
จานเหรียญทองคำที่วัดเนี่ยก็จะมีรูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่อยู่ถ้าใครไปเนี่ยก็จะเห็นเลยชัดมากนั่นแหละครับกำลังจานเหรียญทองคำแบบนี้องค์นี้อย่างนี้เลย
รูป จานเหรียญยืน
เหรียญยืนอ๋อเหรียญยืนอันนี้นะโอเคก็
เรียกว่า
ราคาเหรียญเงินเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยของหลวงปู่ดูเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเหรียญโลหะเงินเนี่ยข้ามแสนเกินแสนหลายๆแสน
ข้ามแสน ครับครับ
บางองค์นี่เกือบล้าน
ครับ
นะอันนี้หลักยังไม่ถึงแสน
ใช่ครับหรือแสนปริมๆถ้าในเหรียญที่สวยมากๆก็จะอาจจะ
แล้วก็เวลาเก็บก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าคุณกะว่าจะเก็งกำไรก็จะเป็นเหมือนพี่ธนาใน EP แรก
EP แรกใช่ถ้ากะว่าจะแบบไม่ได้เก็บด้วยใจรักนะครับเราจะร้อน
ร้อน
เดี๋ยวเช็คราคาบ่อยละเช็คราคาในพอไม่ขึ้นทีขายขาดทุน
ขายขาดทุนสักพักขึ้น
ใช่พอเราขายหมดขึ้น
เนี่ย อยู่ที่
ต้องถ้าใจรักในเหรียญไหนเราจะประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนด้วย
ต้องหนักแน่น เขาเรียกว่าเก็บพระเก็บสะสมพระสวยๆหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยต้องอึดต้องทนแล้วยืนระยะให้ได้เพื่อให้ราคาเนี่ยข้ามไปเองบางทีการไม่สนใจอาจจะมีผลพลอยได้ที่เกิดจากกำไรที่เกิดขึ้นก็ได้นะอันนี้น่าจะเป็นเรื่องจริงได้
ใช่ ครับ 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 ใช่ใช่ครับ
ก็ถ้าเก็งกำไรก็เป็นเหมือนพี่ธนะย้ำหน่อย
ใน <laughs> เหรียญในนั้นEP แรกนั้นหลวงปู่ทวด28
เป็นนี่เหรียญนี้
เหรียญนี้เลย
นี่
ซื้อ200เหรียญเผื่อใครไม่ได้ดูซื้อ200เหรียญแล้วก็เก็งกำไรแล้วก็ขาดทุนครับ ตอนนั้นวิกฤตไอ้น้ำท่วม
โอ้ยเทลนทวนเทอ่ะเหรียญถัดมาก็จะเป็นเหรียญให้พี่ธนะแนะนำดีกว่าเพราะว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆเหรียญโลหะหลวงปู่ดูเนี่ยมีเหรียญยอดนิยมเยอะมากแต่เราจะเข้าใจว่ามี3 เหรียญหลักๆเนาะแต่วันนี้เรา
ได้เลยครับ 3 รุ่น
มาชมกันว่าเหรียญนอกจาก3เหรียญที่เราคิดว่ายอดนิยมแล้วมีเหรียญอื่นที่น่าจับต้องไหม
นี่เลยเหรียญที่ผมว่าหายากจริงหายากจริงๆเลยคือเหรียญพระพุทธหลังโบสถ์เนื้อเงิน เหรียญพระพุทธหลังโบสถ์เนื้อเงินเนี่ยจะเป็นเหรียญที่สร้างแค่108เหรียญแล้วก็พระพุทธหลังโบสถ์
โอ้
เนี่ยท่านเราสามารถไปกราบท่านได้ก็คืออยู่หลังโบสถ์วัดสแกเลย
อ๋อ
ก็คือไปกราบขอพรได้หลวงปู่ดูจารอักขระทุกเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญสุดยอดหายากอีกเหรียญหนึ่งเลยครับหลวงปู่ทวดเขาเรียกพระพุทธหลังโบสถ์นะครับมีก็จะมีเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดง
โอ้เป็นรูปหน้าพระพุทธเนาะแต่หน้าพระพุทธคุณนะเหมือนเคยเห็นยังไงไม่รู้
ครับ อยู่หลังโบสถ์เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับพี่พรรุ่นนี้เลย
อืม
ที่ผมว่า มีความแบบโหความสุดยอดในการ
อืม
เล่นหาเลยคือเหรียญปิดตาสรงน้ำครับ เหรียญปิดตาสรงน้ำเป็นตั้งข้อสังเกตเลยว่าเหรียญเนื้อทองแดงอะครับสร้างไม่กี่พันเหรียญหลวงปู่ดูจานหมดเลยนะครับ
อืม อืม ครับ โอ้
ทั้งที่ปี28เนี่ยหลวงปู่ดูท่านไม่ได้จานอักขระแล้ว
อืม ครับแต่ท่านเลือกที่จะจารเหรียญนี้
ครับ
อืม โอ้เป็นรูปพระปิดตา แล้วข้างหลังก็จะเป็นยันอีกเหมือนเดิมเขียนว่า
ข้างหลังก็จะเป็นยัน
ที่ระลึกสรงน้ำวันเกิดครับ
ครับ
81 ปีหลวงปู่ดูหลวงพ่อดูพรหมปัญโย ปี 2528 วัดสแกอยุธยาโอ้สวยมาก อันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดปะหรือว่าเรามีแต่ผมอาจจะไม่ได้สังเกต
มีแต่ว่าอาจจะน้อยมีจำนวนการสร้างน้อยด้วย เนื้อเงินก็หลัก200-300 200เหรียญนะครับเนื้อทองแดงก็แค่ไม่กี่พันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็น
อืม โอ้ ใช่ไม่ได้เห็นหมุนเวียนในตลาดมากเท่าไหร่แต่ ในสายก็คือเล่นกันเป็นเหรียญหลัก
ใช่เหรียญทองแดงเนี่ย จานด้วยเพราะฉะนั้นเหรียญทองแดงเนี่ย จะราคาจะแพงกว่าเหรียญทองแดงรุ่นอื่นก็จะอยู่ประมาณ20,000ถึง25,000
อ่ะเราพูดถึงคนที่เขารู้สึกว่าบางทีตามบ้านเนี่ยเขามีแล้วเขาไม่รู้ไง เขาว่าเฮ้ยนี่ไงไปอยู่ตามหิ้งตามอะไรที่แบบบางทีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตา
ไปได้รับไว้
รับไว้ตั้งแต่โอ้โหนานมาแล้วแต่ว่านี่มีราคานะครับอันนี้ก็มาขายพิธนะได้
ได้เลยครับเนื้อเงินก็หลัก หลักหลายๆหมื่นถึงแสนเนื้อทองแดงก็จะหลักหลายๆพันถึงหมื่นกว่า
อืม ครับโอ้โห ก็มีก็ลองดูนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมก็เก็บเหมือนกันเป็นเหรียญลายเซ็นชื่อเท่มากเป็นเหรียญเล็ก นะพี่ธนะเนาะ
เป็นลายเซ็นลายเซ็นหลวงลุงมณิษฐ์เขียวดาราเป็นผู้สร้างหลวงปู่ดูอธิษฐานจิตี
โอ้โห ผมม เหรียญเงินแล้วก็มีเหรียญทองแดงแล้วผมรู้สึกว่าเป็นเหรียญเล็กอ่ะถ้าทำสำหรับเด็ก เหรียญทองแดงนะให้เด็กห้อยก็น่าจะโอเคมากๆเลยหรือแม้กระทั่งผู้หญิงเนาะ
ครับ
เนี่ยห้อยตลับเพชรหนึ่งใบเนี่ยโอ้โหดูเท่มากเลยอ่ะ
หลวงลุงมณิษฐ์บอกว่ามีความตั้งใจจะทำให้เหรียญเนี่ยเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็
เพราะอะไรครับ
ไม่มีห่วง ก็คือ
อืม
จริงๆนะเราเรียกว่าเหรียญลายเซ็นเป็นชื่อเล่นครับ
ฮะ
เหรียญจริงๆของเหรียญเนี่ยเขาเรียกเหรียญไร้ห่วง
อ๋อเหรียญนี่คือเหรียญไร้ห่วง
เหรียญไร้ห่วงเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ดูไร้ห่วงหลวงลุงมณิษฐ์ทำเพื่อว่าจะให้บังคับให้คนเนี่ยเวลาจะอาราธนาใช้เนี่ย
อืม
ต้องทำเลี่ยมแขวนเพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างสมมติเหรียญเสมา25 หรือเหรียญเปิดโลกเงินใช่ไหมครับมีหูเหรียญมาด้วยบางคนไม่รู้เขาก็เอาไปร้อยเชือก
ครับ อืม อืม อ๋
ร้อยยางก็สึกหมด
ครับ
คติเนี่ยผู้สร้างหลายๆท่านเนี่ย มีความประสงค์เดียวกันก็คืออยากถนอมรักษาเหรียญที่ทำทั้งหมดไว้ก็เลย
อืม
ทำแบบไร้ห่วงเลยอย่างคุณอาประสงค์ก็ดำริที่จะทำเหรียญปิดตาสรงน้ำโดยไม่มีห่วง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เหรียญสึกหรอเหมือนกันนี่ผู้สร้างหลายๆท่านเนี่ยเล็งเห็นเลยครับ
อืม ดูไซส์แล้วกันนะครับคือดูไซส์เล็กมากอืม
เล็กมาก หลวงลุงมานิตตั้งใจจะทำให้เหรียญหลวง เหรียญลายเซ็นเนี่ยเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กมาก ท่านจะชอบเหรียญเล็กเหรียญห้าเหลี่ยมก็เล็กครับของหลวงลุงมานิต
อืม ครับ แต่สวยผมชอบผมรู้สึกว่าเป็นเหรียญเล็กที่คลาสสิกอะดูแล้ว
ใช่ครับ
การแกะและรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างดีมาก
เป็นเหรียญทองแดงรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่สภาพคล่องสูงมากแต่ราคาไม่แพงราคาเมื่อก่อนเคยขึ้นไปถึง 8,000
ๆเหรอฮะ อืม อ่า
แต่ว่าก่อนปลายปีที่แล้วอ่ะตอนเนี้ยราคาก็ลงมาต่ำกว่า 5,000 แหละแต่ถ้ามี
อืม อืม
ไม่เคยติดมือเหรียญรุ่นนี้สภาพคล่องสูงมาก
อืม
เพราะ
เวลาเขาเอามาขายเซียนเขาบางทีเขากดราคาไหม
หมายถึง
สมมติอย่างอันนี้ถามนอกเรื่องอย่างสมมติเหรียญเนี้ยเหรียญทองแดงอันนี้เหรียญเงินนะเหรียญทองแดงแล้วกันมีการซื้อขายกันเหรียญหลัก5,000
ครับ
เขากดราคากันไหม
หมายถึงเซียน
เวลาเซียนรับซื้อมาอย่างเงี้ย
เขาก็เราก็ต้องซื้อให้ต่ำกว่าราคาที่เราขาย
ถ้า5,000ก็ต้องซื้อ 3,000
เราก็ควรจะซื้อ 3,000 เปิด5แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็ต่ออีก
อ่า เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าเซียน
เพราะว่าเซียนก็ต้องไปต่อ
คือเพราะบางทีเราไม่ทราบไงเราไปดูในคอนเทนต์เฮ้ยเขาบอกว่าเปิด5,000เอ้ยไม่ใช่ขายกันซื้อขายกัน5,000ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปขายเขาจะได้5,000บางทีก็ต้องมีระยะให้เขาเดินอันนี้สำคัญก็ลองดูอันนี้เป็นเหรียญลายเซ็นหรือเหรียญไร้ห่วง
นี่ที่สำคัญที่สุดนี่คือเหรียญนี้เลยครับ
อันเนี้ย
ปลกใบมะขาม
อืม
ปกใบมะขามเนี่ย โกชอง คุณวิชัยศศิราสิริแล้วก็ โกโอ่ง คุณโอภาส บพิตรพงษ์พาณิชย์นะครับก็โดยมากก็จะคณะเนี้ยสร้างร่วมกัน
อืม อืม
ก็จะถ้าเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงมี
ครับ
10,000 เหรียญเนื้อเงินมี 1,000 เหรียญทองคำมี108นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นพระที่ได้มาเท่าไหร่ก็หมดเพราะว่ามีขนาดเล็ก
อืม อืม
น่าอาราธนาใช้มากแล้วก็
ครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรสร้างแล้วก็ทางวัดก็ได้ออกบูชาชัดเจนที่มาที่ไปอะไร
อืม ครับ
มีการเล่นหาที่สบายใจเก๊แท้จบง่ายมีโค้ดก็มี2แบบมีรอยตัดจริงๆก็ตัวเดียวแต่ว่าทั้ง2บล็อกมันแสดงผลออกมาต่างกันนิดนึงเหมือน
อืม
ตัดไปเรื่อยแล้วมันปิ้นนิดนึงแต่ว่า
อืม
รอยตัดเทียบฟันกันแล้วน่าจะมีรอยตัดเดียวด้วยเพราะฉะนั้นเหรียญ
อืม
ปลกใบมะขามเนี่ยเล่นง่ายวันนี้นี่เลยแขวนอยู่เลย
อ่า อะไรฮะอันนี้
<laughs> ผมแขวนเนื้อเงิน
อ๋อเนื้อเงินโอ้นี่สวยมากเลย
ครับ
โอ้ยโอ้ยกลับด้านครับพี่นะกลับด้านป่ะ
นี่
นี่นี่นี่โอ้สวยมากสวยมาก เงินเนี่ยมีออกไซด์ด้วยนะอันเนี้ยองค์เนี้ย
ครับ ตรงนี้ก็จะแบบเดิมๆเนื้อเงินเคยขึ้นไปถึง
เขาเล่นกันเท่าไหร่อะตรงเนี้ย
80,000 นะตอนนี้ลดลงมาเหลือ 65,000 นี่ไม่รวมเพชรครับ
80,000นะ อ๋อ เก่า <laughs> ซื้อขายกันในคอนเทนต์เลย
เมื่อก่อนถ้ามีตลับอะไรแบบนี้ด้วยแสนกว่าอยู่แล้วแต่จริงๆตอนนี้เหรียญสวยจริงก็แสนกว่าได้
ก็สวยมาก
แต่ว่าบางทีมันก็ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าเป็นเหรียญเปลือยถ้าเหรียญสภาพทั่วไปอะไรเงี้ยก็อาจจะ6-7 หมื่น8 หมื่น
นี่พระห้อยองค์เดียวเลยนะ
ห้อยองค์เดียวแล้วก็มีนี่มีปู่ศรีด้วยเป็นเครื่องราง
อ๋อนี่เป็นเขาเรียกเป็นปลัดขิก
ปลัดขิกครับ
เป็นพระที่อยู่
เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ขนาด
ในระดับท็อป
เนี่ยแล้วปลกก็คือเป็นพระหน้าปกเนาะเป็นพระหน้าปกเนี่ยเป็น แล้วอย่างถ้าเล็กขนาดนี้การดูเก๊แท้เนี่ยมันจะ
ได้ง่ายได้ง่ายพอเราลงกล้องแล้วก็
หรอยิ่งง่ายหรอ
ดูรอยตัดดูรอยกระแทกรอยปลิ้นได้เลยแล้วก็
หรอ
ตำหนิในพิมพ์อะไรพอลงกล้องไปแล้วมันก็ชัดเจนเลยครับปกก็ยังถือว่าเป็นพระที่เก๊ห่างแต่ก็มีความพยายามที่จะทำมาเรื่อยๆหลายเวอร์ชัน
แก้ ก็ไปลองดูทองแดงนี่ก็ยังไม่แพงมาก
ทองแดงไม่แพงมาก
ทองแดงหลักพันไหม
8,000 ถึง 15,000
8,000 ถึง 15,000 โอ้โหใช่ไหม
แต่เคยขึ้นไปถึง 18,000 แต่ที่ผมชอบพูดเคยขึ้นไปถึงเท่าไหร่ก็อยากให้รู้เรทราคาด้วยว่ามันเรนเท่าไหร่
จริงๆพระไซส์ขนาดนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยากห้อยพระขนาดเล็กที่ไม่หนักคอรวมถึงเด็กถ้าเป็นเด็กๆก็ห้อยได้ถ้าราคาแบบเราไม่ต้องเอาแพงขนาดเป็นหมื่นก็ได้ครับสภาพใช้ ราคาสักหลักพันไปปลายๆก็โอเคนะผมว่า ก็ถือว่าเป็นพระที่ราคาเอื้อมถึงได้เนาะ
ถือเป็นอีกช้อยที่ดีแล้วก็เป็นของขวัญที่ยังไม่แพงเกินไป
ใช่โอ้โหพี่นะพูดมีเหตุผล
แต่ดูมีคุณค่ามาก
จะใกล้ปีใหม่พอดีเป็นของขวัญขอบคุณครับ
ๆใช่ครับโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ <laughs>
<laughs> เนียนเลย <laughs> มาก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเนาะก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมเหมือนกัน
ครับ นี่ก็จะเป็นโดยเฉพาะอย่างนี้ก็จะเป็นตระกูลเหรียญปั๊ม
เหรียญปั๊มจะมีประมาณนี้
ครับ
แล้วก็จะมีอย่างนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นเหรียญหล่อแล้วครับ
เหรียญหล่อคือเหรียญหล่อเราวันนี้ EP นี้เรามาคุยเรื่องของพระรูปหล่อ
ครับ
ที่ยอดนิยมกันว่ารูปหล่อแบบไหนที่เขาเล่นหากันแล้วแบบยอดนิยมมากๆเลย
ถ้า
โอ้ย 19ดิ
19วงละล้านวงละล้านครับถือเป็นแหวนที่แพงที่สุดในประเทศ
คือปี19นี่เขาสร้างเท่าไหร่นะฮะโทษที
น่าจะ300วงบวกลบ
โอ้โหจริงๆ
ของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนี่ยแบ่งคร่าวๆเป็น2แบบครับคือแบบ เขาเรียกว่าพิมพ์เอกลักษณ์กับการถอดพิมพ์
ครับ
พระพุทธเจ้าเหนือพรหมของหลวงปู่ดู่เนี่ยเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ก็คือมีการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาเองอย่าง
ครับ